เดี๋ยวคำว่าเพื่อนเล่าให้ฟัง
เพื่อนเล่าให้ฟัง อันนี้คือไม่ได้ลองหลังหูหรืออะไรใช่ไหม
ถ้าเป็นผู้เฒ่าก็
ไม่ค่ะธรรมดา
แค่แบบตัวนี้อย่างเดียวเนาะ
นี่บอกเรามิตรภาพ
โอ้
วันแดง
14วันปกติมาก ตอนเนี้ย
นี่ไลฟ์แล้วเหรอ
เริ่มไหมคะ
อ้าวเหรอ
ปกติมาก
มันเริ่มปกติตั้งแต่วันที่4แล้วนะ
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
วันที่สี่
ก็ดูเห็นมันเป็น
วันที่สี่คือปกติแล้ว
เก่งมากเลยเก่งมากเลยเก่งมากเลย
สวยอะ
อันนี้หมอเย็บให้กี่เข็มครับ
3 เข็มค่ะ
3 เข็มเนาะ
สวยมากเลย
เก่งมากเลย
เดี๋ยวรอตัดใหม่นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนทำเจ็บตอนไหนสุด
ผมต้องคุยอะไรไหมนี่ไม่ต้องใช่ไหมทำไปเลยเนาะ
ฉีดยาชา
ชาฉีดยาชาคือเจ็บสุดแล้ว
ค่ะ
ผมต้องเข้าฉากไหม
ไม่รู้สึกเลย
โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาถอดไหมออกนะคะ
ต้องมีบทบาทในฉากอะไรไหมไม่ต้องเนาะทำไปเลยเนาะไม่ต้องพูด
ไอ้นาฬิกาที่เขียนเสียงข้อมูลจากพีช
ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวยมาก
เออ
หมอหยกขับรถชนมัน
ตอนไหนจ๊ะ
<laughs>
นี่ไงตูนไปตูนมา
ทำไปได้ 14 วันนะคะวันนี้ถอดไหมออกันะคะ
ประสาทนิดนึงนะคร บ
เราจะทำนิดนึงเนาะนิดนึงนะคะ
14 วันแล้ว ผ่าตัดเสริมจมูกกับอาจารย์หมอลินนะคะ
ไม่นาน
14 วัน
ไม่เสียวค่ะไม่เสียว
วันแรกบวมไหม วันแรก
ไม่ค่ะ
เอามาสักแผลนะคะ
ไม่นะคะ ไปบวมวันที่2ตอนเช้า
วันที่2 ตอนเช้า
บวมนิดนึง
เดี๋ยวนะอาจจะ
ใช่
โอเค
เจ็บจี๊ดๆนิดนึงนะครับ
ไม่ช้ำเลยเนาะ
ค่ะ
ไม่ช้ำเลยสักนิดหนึ่งนะคะ
พี่อะพี่วะ
ถอดไหมแล้วจ้าวันนี้ อยากทำไหมคะ สวยมาก slope ชอบตรงไอ้ความ slope แล้วไปพุ่งปลายนี่แหละ หลายคนอยากทำเนาะ
สวยมากนะคะ
จริง
สวยจริงๆนะเข้ากับหน้าน้องเขาด้วย
ๆปังมากอะ
เราจะใช้สักครู่นึง
ตัดไหมเสร็จแล้วยังคะ
เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โห เร็วมากเลยอะ ยังไม่ทันดูเลย เสร็จแล้ว ทรงสวยไหมคะ ใครว่าสวยบ้างเมนมาเลยนะคะ คอนเซปต์เดิมเลยค่ะ ผ่าตัดกับอาจารย์หมอรินเป็นเทคนิคพิเศษเนาะ ผ่าตัดเร็วนะคะ แล้วก็เลือดออกน้อยช้ำเขียวบวมน้อยนะคะ
ใส่ยานิดนึงนะครับ
แน่นอนเคสนี้ไม่เขียวเลย
ของเราเนี่ยหลังตัดใหม่ก็ต้องทำแผลมาอีก5-7 วันนะ เสร็จเรียบร้อย
แกนตรงไหมคะตอนนี้แกนตรงเนาะ
ตรงครับ แผลก็แห้งดีนะไม่มีปัญหาอะไร
แกนตรงมองจากด้านบนนะคะ สวยมาก สวยที่สุดนะคะสำหรับเคสนี้นะคะใครสนใจก็ จริงๆเราทำก็หลายบาทอยู่เนาะทรงนี้เนาะหลายบาทอยู่ ก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ โอเค